สวัสดีนะครับผม มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกาแฟนะครับผม คาปูชิโน่คือเก่านะพี่น้องนะ ก็มาเบิ่งนี่ เทกาแฟนะครับ นี่เทลงไปจั่งซี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาบดกาแฟนะครับ เมล็ดกาแฟของเรานะครับ ให้มันละเอียดก่อนนะครับผมนะ ความละเอียดก็ปรับได้ตามความเหมาะสมต้องการเลยนะครับ นี่ผมก็จะปรับให้พอดีกับ เอ่อ ตัวที่ผมใช้ในการดริปกาแฟนะครับ ดริปกาแฟดำกาแฟร้อนนี่ก็แตกต่างกันไปเนาะ นี่เบิ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นใส่ตัว อ่า ดริปนะครับ นี่ อัดแน่นเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาใส่ผงกาแฟของเรานะครับผม จากนั้นก็ไปเติมน้ำร้อนนะครับ เติมน้ำร้อนแล้วเราก็มากดกาแฟของเราต่อเลยครับผม นี่ อัดแรงดัน แรงดันอากาศเข้าไปนะครับ นี่ก็จะดันน้ำกาแฟของเราลงมาข้างล่างนะครับ ผ่านตัวกาแฟก็มาเป็นน้ำกาแฟนะ ค่อนข้างที่จะเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ นี่กาแฟของผมนะครับ นี่อโรมาค่อนข้างหนาเลยนะครับ โอ้โห กลิ่นนี่หอมนะครับ นะ สุดยอดนะครับผม กาแฟสดมากความหอมของเขานะครับ นี่ จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ หอมๆแบบกลมกล่อมเลยนะครับ นี่ ครับผมนี่ก็เป็นคาปูชิโน่นะครับผม นี่ บรรยากาศดีๆนะครับ ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็กรีดยางแล้วเมื่อเช้าก็หยอดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็มากินกาแฟยามเช้านะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ช่วงนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ เข้าพรรษาเนาะ เข้าพรรษาซุปีฝนก็สิตกนะทุกคนนะ นะครับ กาแฟยามเช้านำกันเด้อครับพี่น้อง รสชาติเข้มข้นดีนะครับผมนะ สิมักประมาณนี้นะครับผม คาปูชิโน่ แต่ว่าแบบเข้มๆนะ ออกไปทางเอสเพรสโซนะครับผมนะ เอสเพรสโซจักหน่อยนะครับผม